เอา
เอาลูก
เออ
เอาเอาน้ำยังจะบอกจับขวดมาตั้ง
โอ้ยเป็นแต่ได้บุญขนาดเลยเอาเออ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 เอา ไอ้เพิ่นเมาเลยเมาเลย
ไป
แซ่บแซ่บ
เต็มแล้วมัน
แซ่บแซ่บแซ่บเลยเออเอา เออตักใส่เสียวน้ำยังปลาใส่สไปแฟนต้าน้ำ หวานน้ำสมเออ
แค่นี้บอกคุณตา
ให้พอออกเพิ่นนั่น เอาคือเต็มแล้วล่ะหัน เต็มพอดีบ่เออเต็มพอดีเออนั่นละ มันจังแซ่บมันจังแซ่บกินน้ำกัน ธรรมดาละ สีซ้ำใดไว้เนาะ บาดนี้สิให้สร้างภาพไม่ได้บาดนี้ นี่สร้างภาพ <laughs> ถือออสโมแลนโลดเอาเออดิ
อีหยังในหันคือจะเป็นตะนัก
เดี๋ยวบาดนี้จักสิพาไปบาดนี้ไป ไอ้นครปฐมบาดนี้ พอดีค่ำๆจังน้อย ไหว้ธาตุนครปฐม สุดยอดเลยบาทนี่
ใกล้จะฮอดสามโมงเลย
บ่ฮอดได้ฮอกกระเทียงเออ
สามโมงเช้าไง
ขึ้นฮอดบ้านหลายจนลืมเวลาบ่เลย
สวยปานนั้นเลย
ฮะ
ไปใส่ก็ไปได้ห้ามบอกไปโค้งสะพานมัน
โอ้
โอ้ยไปญาติมันสะพานนั่นบ่
ย นี่ แสดงว่าปีกายบ่ได้ไปแจกของน้ำเฮาเนาะ
มันบ่ได้ไกลฮะมันออกพี่บ้านนี่ออกเสร็จเขาก็ว่าเพิ่นบอกแว่บ่แว่เห็นบ่มันยาก
เออ
บ่ขันเพิ่นฟังควบขันโซเฟอร์ฟังควบเพิ่นเนี่ยมันบ่ได้ยากกว่านี้บ่ได้ไปถอยหน้าถอยหลังเลี้ยวมาแต่ที่แรก
แม่นแล้ว
ข่อยศูนย์ตั้งแต่เลี้ยวที่แรกก็ข่อยจม
สามร้อยสามสิบจ้าอีกแล้วสามร้อยสามสิบอีกแล้ว
เออ
มีแต่สามร้อยสามสิบอีกแล้ว
เออเบิดละบ่เบิดกูคนละบ่เอาลงมานี่
วัดไหนก็
อืม
อันขับรถซ้ำนี่เขาบ่ได้ย่านดอกเขาขับรถแจ้อ้อยยี่สิบห้าตัน
บ่แม่นไผไผว่าละ ยายวัดบ่ได้ไปน้ำเฮาปีไก่แจกของแห้งแคบกว่านี้ ไปแจกของนั่นน่ะ เอออุบลนั่นน่ะ แห้งจังเสียไป ทางแคบๆมันสิไปได้เองเลยเดี๋ยวมันมุนไปได้เลย้
โอ ยรถแต่ว่าหลวมหัวมัน
เนาะ เออ
รถผมนี่เขาหลวมหัวสิบล้อซ้ำสิบล้อหัวยาวซ้ำหลวมหัวไปได้หมดผู้ใดเอ๊ะไปบ่ได้หมดโอ้ยสะดับ
สิไปย่านหยังซ้ำนั่นเนาะ
ย่านนี่ยังกระดกกระเดียแต่ว่า
หนาเมียบ่ได้เมียอีก
ผัวก็คือตายแล้วคือว่าซั่นฮะ
เดี๋ยวขันข้องมึงบ่วิดี
บ่วิดขันคอยก็ยังบอกว่ามันบ่วิดเดินหน้าเราถอยหลังลงหัน มันว่าคอยเว้าดูซะ
อ่า เพิ่นว่าข่อยเว้าดูติ
คอยว่าเอาขึ้นบ่ถอยหลังลงสิไปเลี้ยวเข้าไปเฮ็ดหยังเขาก็บอก คอยว่า อย่าป้าไปเลี้ยว ถอยหลังลงนี่ก่อนขันขันสิไปเลี้ยวมันบ่หวิด บ่ขอฮอดฮู้จักเออบ่หวิดอีหลี
งานตอนแรก
เดี๋ยวโดด คิดใช่อะไรเอา นี่ว่าจะจับจังสินี่นี่นี่จับจังสิมันสิสมูทโดดดอกเห็นบ่กล้องกูน่ะนะนะนะมัน
โอ้
เออนี่
จานบอกให้
ย่างแล้วมันนี่เออนี่นี่นี่เห็นบ่
ครับ เฮ็ดเป็นให้บักโดดเฮ็ดบ่ได้มันเจ้าขาบักโดดเฮ็ดเจ้า
ห้ามจับเอา
นี่
หัวคนลงขี้ดินพอดี
เออก็เดี๋ยวเห็นนี่เด้จอมหน่อยๆเด้เด้
ไปเฮาไปบ้าน
ไป
เห็นบ่ไอ้ใจ
เอายิ้มนะยิ้มมือ
ไอ้ใจเห็นบ่
ในวัด คันให้บักโดดจับมันเจ้าหัวซุบเจ้าลกขี้ดินหมด เอาตีนย่างอยู่ทั้งฟ้าพุ่นว่าโอ้ยยากเจ้าใหญ่บักโดดจับเด้อ ไป
ไป
ไป ไปตีแล้วตีย่างทั้งฟ้าหัวลกขี้ดิน
เอาหันหน้ามาหันหน้ามาบ่เดี๋ยวโอ้ผู้ใดนี่ครับ นั่นเห็นบ่
เอ้บักโดดชายด้วยติ
ก็งามทั้งตัวนี้
นั่น
ไปไปไปพ่อใจกันเนี่ย
เอา
สวยเลยบ่
ไปไปไป
แก
ฮะ
แก
คนมันเสียไปแห้งวันนี้หลายหมื่น
จักขวดบ่
ว่าได้
เปียกจี
ทำมันแง่มากกับบ่มีอารมณ์สิไปเนี่ย
เปียกแล้ว
กำไรนะ
จะได้ไปหยิบไปเลย ซื้อแม่รถกระเป๋าแบบนี้ เปรี้ยวเดียว
บังนนค่ะ
เจ้าจะเอิ้นข่อยป้าบ่ติ ข้างหลัง
มันจะต้องได้ไป
เดือน ข้างหลังก็มีนะคะ
ไป
เออ ข้างหลังนี่เล็กๆนี่แหละค่ะ
อืม
อืมมีเหรอ
นึกว่าอีหยัง
ก็ได้ก็ได้
เขาจึงค่ะคักเนาะ เออทายเข้าไปตรงนั้น
อันนี้ถ่ายทอดสดนี่นี่ถ่ายทอดสดไผมาแน่เดี๋ยวเราไปดิ
ทายเข้าไปตรงนั้นให้ปู
ฉันไม่ได้เหยียบกระเบี้ยงมันถอดได้
มามามาเออ เอาไปเข้าไป เออ
พวกเหยียบกระเบี้ยงถอดเลย
สองอ่า แต่แต่สิยืนได้แต่สิบ่ยืนเอาหนึ่งสอง อ่า คนนะเฮ็ดหน้าไทย เออ บ่ต้องห่วงดอกกล้องไปเอาได้เบิดทุกอริยบทเลยบัดนี้เอาได้เบิดแล้วไป
ได้บ่ได้ ลงมาลงมา ไปไป
ได้ขี้ไล่ปูลงอีกแล้ว
โอ้ยกองคนราคาคน
เออ
ที่ว่างเลย อีหยัง
โชคดีแต่นี่ถือว่าโชคดี
ฮะ
ละลายไปเนี่ย
นะ
ส่องไปหาเรา
อันนี้ก็โชคดีนี่ก็ได้
เราไปหาเรา
ส่องหาเรานะ
โชคดี
เออ
ปูยังลงไปจะได้เลย
ก็ได้
กองที่เพิ่นกำลัง
ยายวัด ระวังระวังระวังเจ้าจะหัวเสียบเจ้าดูเรื่องดูเรื่องค่ะอสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมอดูเรื่อง
อสมอดูแลเสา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  มันดึงกัน
ลงไปทางใต้ท้ายปู
ฮะ
งามเลยเอา
นี่นะ
หนึ่งสอง
อยู่ข้าง
หนึ่งสองไปขึ้นโลกันดิ
ใช่ละจุโลไอ้โหลมามาลงมาเท่ากันแล้วเรา
ไปตามเขานี่แต่ไปบอกได้ ว่าเดินไปจะเขากองในทุกมือเก่า
ลงมาลงมาใกล้ๆนะนึกถึงทุกคน ลง
มาโลดจังมามา
ไปไปไป
เอิ้นพ่ออยู่เดี๋ยว
บ่
ตีนี่ได้เลยที่ ไม่ตีนตีนกันนี่ใช่ปั๊บปั๊บ
ตั้งกล้องดีๆ
ดี
คนตั้งไว้เร็วนะ
หัวอะไรกับตะเบ้าน้ำดี
ยายแดงเจ้าไก่สิว่าสามสิบไป ยังค่ะว่าแต่ยี่สิบห้าปี
นานเขาว่าอยู่หน้าตาเจ้าอยู่ต่ำ
เขากล่องมาเที่ยวใส่
เจ้าต้องผม
อ๋อวันนี้เรามาเที่ยววัดอ่า
ยังก็สูงสุด
วัดยังก็
สูงสูงสุดยัง
วัดสูง
เสียดฟ้า
วัดสูงแจ่มเสียดฟ้า
เขาสูงเฉียดฟ้า
ท่ามะกา
อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่กับนางทองปัตตีผู้มารดา
อยู่กับใครเกาะ
เอาไพ่แก้วแว่ไว้เด้
มารดาวัดอีหยังก่อวัด วัดยังก่อวัดยัง
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
อำเภอท่ามะกา
อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
ขณะนี้ผู้ขามาเที่ยวจ้า วัดยังกูหือ
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
มาถึงวัดอีหยังก่อ
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า
วัดเขาสูงแจ่มฟ้า เขาสูงแจ่มฟ้า ของท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปยกสุดท้ายแล้วบัดเฮา
สบายดี อันนี้พระองค์ยังเนอะ พระพิฆเนศค่ะ
อันนี้พระพิฆเนศขอพรได้นะครับ
ผู้ใดอยากซื้อเลขขอหวย อยากถือผู้คนละค่ะ เอาน้ำพระพิฆเนศด้วยจ้า
มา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 บัดนี้มาพร้อมกันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เอาหนึ่งสองสาม เออโอ้งามงามงาม ได้เห็นเบ็ดเดี๋ยวเอาเออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมุมนี้นะ เดี๋ยวขี่ปลาพร้อม มุมต่ำๆขนาดเอาจะได้งามเลย นั่น กล้องไปไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
โอ้ย พระอาจารย์สามารถเนาะ คุณนึงนั่นคุณนึงจัดจัดภาพหมดอ่ะ ป้ายแดงเออสิให้อยู่ปูผ้า มามาคนอยู่บน ผ้าออกแล้วบ้าน
ลุงก็ตก ถ้าเทียนลุงก็ตก
เลือด
ใช่ออยเลยล่ะเอาใช่ออยเลยล่ะ บ่มันเฮาบ่
ยืนนี่เด้อ รับดอกไม้ ดู เอา อ
กี่ดอกไม้ดูกี่ดอกไม้พุ่งพวงอืมน่า
ืม
ใช่ไปเจอปูนะ
งามเนาะแม่
ใช่ของน้ำนี่สถานที่ชุด กิโมโนชุด
ชุดละร้อย
ชุดละร้อย ใช่ไปเบิดใส่แต่น้ำตกน้ำเนี่ยนะ ใส่น้ำตกนะ แล้วปูเพิ่นจะตัดต่อ ใช่ดอกไม้
ไปเลยไปไปไป
มีใช่น้ำตก
เอารถเร็วรถเร็วไปรับ
มาแม่มาแม่มาแม่ เอา ใจใจจะหันละเจ้า เอาหนึ่งสอง หนึ่งโอ้ยเนาะเป็นตะพูยืนบ่มี นั่นเลย
เอา
เอาเด้
บ่มีหยัง บ่มีศีล
ยืนบ่มี เอาหนึ่งสองสามเอาได้แล้ว
ใช่ยืนบ่มีศีล
เอา
นี่หยังไอ้เลยไม่อยู่ข้างหลังตลอด
เอาไปอยู่ข้างหลังเจ้าเคยจับ
เอาพี่ดูบัดนี้กล้องตัวเดี๋ยวอ่ะ อ่ามาพี่ เออไปยืนไปยืนไปยืนไปละแม่เจ้าจากรวยน่ะนะ ถุงเงินถังเงินน่ะนะไปแม่ไปแม่ เออ ดอกจะไปย่านย้อนพี่ สร้างเขาดีพี่ อ่ะเอาหนึ่งสองโอ้ยกมือได้ไหมล่ะ เออโบกมือเถอะเนาะ งานเดี๋ยวมาเดี๋ยว อืม คักขนาดเลยพูดอ่ะปานไปญี่ปุ่นเลย เอาประธานเขาไปไทยเนี่ยเขาไปไทยนี่มาญี่ปุ่น เออ อืม
ร้อนจังร้อนจัง
ฮะ อ่ะ
นี่แหละจะได้เห็นหน้าออกยับขยับออกมาหน่อย
เออ
โอ้โอ้
ข้างหน้าต้นหญ้าพี่ <laughs> เออ มามามา เอาเร็ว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  มาพี่ เออ นี่ นี่นี่นี่เห็นว่าสิเห็นนี่พญานาคพร้อมเนี่ยนะ เออ มาเร็ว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  นั่น มุมสวยๆเนี่ย มาแม่จุจ้าจุจ้ามาเลยแม่ เร็วเร็ว เร็ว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  ไป
เสียหญ้าสวยอยู่บัด
เร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่กันทั่วมากเอาแล้วนะ
เอาผู้เบา
ใหญ่กล้องบ่ได้
อืม อืม เอาเร็วเร็ว
เอามาวันนี้
ขึ้น
เอาขึ้นบ่
เพิ่นให้ขึ้นอยู่มาเพิ่นไม่ได้ขึ้นอยู่เพิ่นบ่หามมาเลยเลย ฮะน่ะเอาหันมาก็ได้ดีดีเห็นบ่ นั่นน่ะหันมาก็ได้เท่ารูปนี่สิไปยากยัง เฮ้ย หันหน้ามาเออ หนึ่งสองนั่น โอ้โหสวยเลย
จากโตพรมรังสีวัด
เอา เออ เออมีเบิดละวัดสรพงษ์เด้
ละวัดสรพงษ์วัดอำเภออย่าง
ไป
อำเภอบวกเล็กบ่
หมวกเหล็ก ไป สิกดให้ดอก พูดดอกเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ส้มไว้ยังเหรอ
เจ้าตามรับคิดบัตรซ่อนเป็นเพื่อนนี่
ฮะ
สองนาทีเนี่ย
แน่พูดอ่ะ
แอนอยู่ผู้ใดอีจริง
อืม
ผู้แควผู้
นี่ก็งามเหมือนกันนี่ก็ได้ฮะ
หน่อยหาโมง
นี่ยืนนี่นั้น ไปอยากได้
มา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 ผู้ใดอยากได้ลูกสวย เร็ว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 อย่าแดง
ไปขอสิย่างไปพูดยืนเลยยืน ไม่ยาก
ย่างมาหา
ตั้งไว้แล้ว
ได้สององค์กูได้สององค์มักไงมา
เอา
ไปยืนเอาสองเอาผู้ใหญ่เพิ่น
อยู่ในเฟรมได้อยู่ในเฟรม
เออ เรากดเอากดเอา
โอ้ยกล้องข่อยบ่ได้แบตเตอรี่นี่
ไปยืนอ้อมก็ได้เอากดเอา
ไปแม่จะใกล้
ไม่ยืนมองโต๊ะจะทายก็ไม่คุณ
โอ้ยมีนกอยู่ด้วย
เดี๋ยวต้องไปทางไปพอผู้เดียวกีฬาบีบเอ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 าแล้วที่แม่เอาแม่ปลาย บีบเอาบีบเอานี่เดียว สวยนะพญานาคคนเนาะ
ได้
ขาวเนาะ
ผู้เดียว เอาหมด
เนาะพญานาคคนสีขาวเนาะ
นะ
อ๋อรถจอด
ลงทั้งใต้ดิเด้
คนบอกปัญหารถอยู่นี่ว่า
อืม
อันอยากได้ผู้เดียวนี่
บ่อยากได้ผู้เดียวที่เอางามงามได้เหรอเอา ยายอยากได้ผู้เดียวก็ได้เนี่ย
จังได๋จะนั่ง
เออบ่นั่งก็ยืนอยู่หั่นละ
ลงมาแล้วรถ
อืม
รถลงมาเลย
พูดอ่ะเจ้าได้ผู้เดียวเจ้าก็ได้ผู้เดียวแล้วงามเป็นยังเด้ อ่า อ่าเรียบร้อยนั่นน่ะ ไปไปไป
รถมาแล้วรถมาแล้ว
กูลืมกล่อง
ถอดเกิดไปเก่งแท้
อันตอนจากกันขอถอดด้วยตัว
เออ อยากทายบ่